สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารของสเปอร์เช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ OFFSIDE ด้วยนะครับ ทั้ง สองช่องทางเลยนะฮะ ต้องส่งกำลังใจให้นะครับ อย่างล้นหลามที่สุดครับ กับสำหรับพอล แกสคอยน์นะฮะ อดีต นักเตะของสเปอร์แล้วก็ทีมชาติอังกฤษนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตำนานของสโมสรด้วยอีกคนหนึ่งหลายคนเชียร์สเปอร์เพราะว่าเขาคนนี้นะครับถูกพบว่าหมดสตินะฮะแล้วก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลใกล้บ้านอย่างเร่งด่วนเลยนะครับ ล่าสุดอาการคงที่แล้วนะครับ ก็พ้นขีดอันตรายแล้วนะฮะก็อยู่ในความดูแลของแพทย์ที่โรงพยาบาลนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นายฟอสเตอร์คนขับรถคนสนิทเนี่ยเขาก็บอกว่าแกซ่าอยากจะขอบคุณทุกคนที่ห่วงใยนะครับเขาได้รับความปรารถนาดีจากเพื่อนเก่าหลายๆคนที่อยากเห็นเขาหายดีกลับมาเป็นคนเดิมนะครับ ซึ่งเพื่อนที่ยังไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบอยู่เนี่ยก็เป็นนักเตะชื่อดังหลายคนนะครับในอดีตนะฮะปีเตอร์บิสลีย์คริสวอตเดนพอลเมอร์สันวินนี่โจนส์นะครับ แกสคอยนั้นเคยติดทีมชาติอังกฤษ ห้าสิบเจ็ด นัดด้วยกันนะครับ แล้วก็เล่นให้ทีมดังๆที่เป็นสโมสรนะครับ อย่างนิวคาสเซิลสเปอร์ลาซิโอเอเวอร์ตันกลาสโกเรนเจอร์แล้วก็มิดเดิลสเบรอนะครับ ประตูที่น่าจะ อยู่ในความทรงจำใครหลายคนนะครับ เป็นภาพจำนะครับ รวมถึงผมด้วยเนี่ยก็เป็นประตูที่กระดกข้ามหัวกองหลังทีมชาติสกอตแลนด์นะครับ น่าจะเป็นโคลินเฮนรี่นะ แล้วก็เข้าไปยิงประตูได้นะครับ ในนัดที่อังกฤษยิงประตูสกอตแลนด์ได้ในฟุตบอลยูโร เก้าสิบหก นะฮะ ประตูนั้นก็สุดยอดมากๆนะครับ นี่ก็เป็นข่าวที่เราต้องส่งกำลังใจให้นะครับสำหรับตำนานนักเตะคนหนึ่งของเรานะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเราก็เคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับเขานะใช้ชีวิตหนักมากนะฮะดื่มจัดอะไรจัดเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีผลนะทำให้สุขภาพร่างกายอาจจะไม่แข็งแรงตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ แต่ว่า ล่าสุดเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันมีผลจากการใช้ชีวิตในวัยหนุ่มของพอล แกสคอยหรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อายุ ห้าสิบแปด ปีนะครับ เป็นรายงานจาก The Sun นะฮะ มาถึงอนาคตของไมกี้มัวร์กันบ้าง เด็กที่กำลังจะครบ สิบแปด ปีนะครับ ในสิงหาคมนี้เดิมทีเนี่ยเขาอยากจะต่อสัญญากับสเปอร์นะ แต่ว่าถ้าจะมองถึงอนาคตในการมีโอกาสลงเล่นนะครับ อาจจำเป็นจะต้องถูก ปล่อยยืมออกไปนะครับ ซึ่งฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะครับไมกี้มัวร์เล่นกับสเปอร์ไป สิบเก้า นัดทุกรายการ แต่รายงานจากบิลล่าสุดนะครับบรูเซียดอร์ทมุนด์ยักษ์ใหญ่ในเยอรมันอยากจะได้ตัวเขาไปครอบครองนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเขาก็เคยปั้นนักเตะอังกฤษหลายคนจนโด่งดังแล้วนะ ตั้งแต่สมัยซานโชนะครับจูดเบลลิงแฮมแล้วก็ล่าสุดเจมี่คิตเทนที่ขายให้เชลซีแล้วก็ได้ราคาเนี่ยตอนนี้มีข่าวว่าดอร์ทมุนด์พร้อมจะจ่าย สิบแปด ล้านยูโรสำหรับไมกี้มัวร์นะครับ ยูเวนตุสก็เป็นคู่แข่งที่อยากได้ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าสเปอร์เนี่ย จะปล่อยไมกี้มัวร์ ด้วยเงื่อนไขเดียวเท่านั้นครับ ก็คือการปล่อยยืมและอาจจะมีออปชั่นซื้อขาดนะ ซึ่ง เขามองว่าถ้าเป็นแบบนี้ ไมกี้มัวร์นะครับจะได้ไปพัฒนาด้วยนะ ซึ่งผมมองว่า ถ้าถามความเห็นผมนะอยากจะให้เขาได้ไปสัมผัสประสบการณ์ประสบการณ์กับ ยู ซี แอล กับสเปอร์มากกว่าเพราะว่าเขาเป็นเหมือนกับลูกหม้อเลยเกิดจากที่นี่นะครับเป็นเด็กฝึกเด็กปั้นของที่นี่โดยกำเนิดโดยแท้เนี่ยเพราะฉะนั้นอยากจะ ได้มีส่วนร่วมกับแชมเปี้ยนส์ลีกมากกว่านะครับอยากจะเก็บเอาไว้แต่ถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องปล่อยไปมันล้นจริงๆทีมชุดใหญ่นักเตะล้นจริงๆก็นะปล่อยยืมไปแต่ว่าไม่ต้องใส่เงื่อนไขซื้อขาดหรอกเอาจริงนะเราไม่อยากขายนะดูมีพรสวรรค์มากๆนะครับสำหรับไมกี้มัวร์คนนี้นะครับแต่ว่าในเกมพรีซีซั่นนัดแรกเนี่ย คือถ้าพูดกันอย่างแฟร์ๆนะจับน้องมันไปเล่นทางฝั่งซ้ายแล้วดูเหมือนไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่คือเท่าที่ผมดูมาทุกๆนัดที่ไมกี้มัวร์เล่นฤดูกาลที่แล้วเนี่ยพอเล่นทางขวาเนี่ยพริ้วกว่าไหลลื่นกว่าไม่ว่าจะไปเองหรือเล่นร่วมกับเพื่อนเนี่ยดูเขามั่นใจกว่านะครับแต่พอเล่นทางด้านซ้ายแล้วอย่างที่เห็นนะฮะต่างคนต่างเล่นกับอูโดกี้เลยอยู่ห่างกันมากการประสานงานร่วมกันแทบไม่มีนะครับเนี่ยมันก็ อาจจะดูแล้วยังตัดสินไม่ได้นะครับกับครึ่งเดียวในพรีซีซั่นนัดแรกเท่านั้นเองนะครับอาจจะตัดสินไม่ได้ว่าไมกี้มัวจะถูกควรจะถูกปล่อยยืมอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มาที่รายงานจาก The Standard นะครับที่เขาบอกว่าคูลูเซฟสกี้จะพลาดนัดแรกของต้นซีซั่นแน่นอนนะครับโดยคูลูเซฟสกี้เนี่ยเจ็บเท้าตั้งแต่เดือนมีนานะฮะโทมัสแฟรงก์เองก็ บอกว่าเขาไม่พร้อมนะครับในช่วงที่จะเปิดซีซั่นเนี่ยนะฮะไม่สามารถระบุได้ด้วยว่าไทม์ไลน์ การรักษาตัวจะเป็นยังไงนะแต่ว่าที่แน่ๆนัดเปิดฤดูกาลกับเบิร์นลี่เนี่ยนะครับไม่สามารถเล่นได้แน่นอนนะครับสำหรับคูลูเซฟสกี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับสเปอร์เหมือนกันนะครับ ก็เป็นข่าวที่อาจจะต้องกระตุ้นให้เราทำอะไรสักอย่างนะในตำแหน่งของตัวรุกเพราะว่ามอร์แกนกิฟส์ไว้เองเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าบินไปกับฟอเรสนะไปที่ โปรตุเกสตามข่าวเนี่ยนะครับก็น่าจะ เป็นอะไรที่กินเวลายาวนานแน่นอนแล้วตอนนั้นเนี่ยก็ถึงเวลาที่เราจะต้องไปทัวร์เอเชียแล้วด้วยนะครับมันก็ไม่มีเวลาที่จะศึกษาอะไรกันมากแล้วล่ะคือถ้าจะมองหาทางอื่นดีลอื่นก็ควรจะเริ่มตั้งแต่ณบัดนี้เป็นต้นไปส่วนนักเตะรายอื่นๆที่อาจจะถูกปล่อยยืมนะครับเป็นพวกดาวรุ่งนะครับมีการเปิดเผยรายชื่อโดยฟุตบอลลอนดอนออกมามีโอกาสที่จะถูกปล่อยยืมสูงมากนะครับก็คือจอร์จแอบบอตแอชลีย์ฟิลิปแล้วก็ยางมินฮยอกนะครับแต่ว่าพรีซีซั่นยังไม่จบนะอาจจะเร็วเกินไปที่จะตัดสินนะอนาคตนักเตะเหล่านี้นะครับบางทีอาจจะโชว์ฟอร์มดีแล้วก็ เป็นอะไรที่เข้ากับแผนก็ได้ไม่แน่ไม่แน่เดี๋ยวดูกันนะครับไปดูคอมเมนต์กันสักนิดหนึ่งนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาดูกันอุ่นหนาฝาคั่งอบอุ่นมากนะครับ คุณ บุญชัยนะครับบอกว่าปารงปารีสจะปาอะไรก็มาเถอะกลัวที่ไหนครับอ่ะเดี๋ยวได้ลุ้นกันได้เจอกันแน่นอนนะครับยูฟ่าซุปเปอร์คัพคุณอัลฟานะครับบอกว่าช่องนี้ทำคลิปออกมาดีมากเลยนะครับเวลาฟังทุกครั้งรู้สึกถึงรายละเอียดที่วิเคราะห์แบบตรงไปตรงมาเจาะทุกตัวฟังแล้วเห็นด้วยขอบคุณมากนะครับขอบคุณเช่นเดียวกันฮะน้องอ้ำนะครับบอกว่าเนื้อเนื้อเน้นๆจริงๆค่ะคลิปนี้ซอนน่าจะต้องลดบทบาทแน่เลยค่ะฤดูกาลนี้สังขารกับเวลาจริงๆเป็นเช่นนั้นครับเป็นเช่นนั้นนะถ้าไม่ถูกปล่อยออกนะยังไงเนี่ยก็ไม่การันตีตัวจริงแล้วล่ะในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับคุณทวินบอกว่าแจ่มเลยครับอ่าคุณสุชาติบอกเกรย์ครีเมนต์ นะครับคุณวรวิทย์บอกว่าอยากเห็นโคตะเล่นครับโคตะตามข่าวเนี่ยบอกว่ามีปัญหาเล็กน้อยนะแต่ไม่รู้ว่าปัญหาในเรื่องไหนนะเดี๋ยวรอดูกันครับ น้องมินมินบอกว่าครึ่งแรกเล่นอึดอัดมากบอลไม่ถึงหน้าเลยดีแผงหลังดีนะครับ อ่าก็เป็นเช่นนั้นนะครับคุณสุชาติบอกว่าอดิเลสแกตคอยสตีฟอาชิบอลเกรแฮมโรเบิร์ตแกรี่แมปบัตอ่าน่าจะเป็นยุคที่เชียร์นะครับคุณพิชิตพงศ์นะครับบอกว่าอยากให้ไปทาบทามยูเลียนบรันต์แหมไม่มีข่าวเลยนะครับตัวนี้นะครับคุณกิรตินะครับบอกว่าผมเป็นแฟนสเปอร์ตั้งแต่ม หนึ่ง ตอนนี้อายุห้าสิบหกแล้วไม่เคยเปลี่ยนใจนักเตะสเปอร์คนแรกที่รู้จักคืออดิเลสชาวอาร์เจนตินโอ้โหสวัสดีครับเป็นแฟนรุ่นพี่เลยนะฮะคุณซาด้านะครับบอก นัดแรกก็ชนะ happy มากๆค่ะค่อยๆพัฒนานักฟุตบอลให้เข้ากับระบบกันค่ะเดี๋ยวลุ้นกันนะครับโทมัสแฟรงก์กำลังทำงานอย่างหนักนะผมเชื่ออย่างนั้นคุณอุชิฮานะครับบอกว่าขอให้ได้กิฟไว้จะโหดกว่านี้ คูดูสเล่นพริ้วจริงๆแม้ว่าเปอร์เซ็นต์ของกิฟไว้ในตอนนี้จะน้อยลงน้อยลงทุกทีนะครับแต่ก็ยังหวังลึกๆอยู่นะมาช้าก็ยังดีกว่าไม่มานะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันช้าเกินไปจนถึงขั้นว่าเปิดฤดูกาลแล้วยังไม่มาเนี่ยผมว่าตัดใจเถอะนะเอ่อ นะครับ แล้วก็มี คุณเอทีนะครับบอกว่ามาติสเตลกับริชาร์ลิซอนหายไปไหนครับมาติสเตลเพิ่งกลับเข้าแคมป์เมื่อไม่นานนะครับก็ดูแล้วยังไม่พร้อมเพราะว่าไปเล่นฟุตบอลยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด มาส่วนริชาร์ลิสันเนี่ยตามข่าวนะโทมัสแฟรงค์ให้สัมภาษณ์บอกว่า จะให้เล่น pre-season เกมหน้านะครับเกมที่แล้วเนี่ยยังไม่พร้อมนะครับ คุณ พี พี สองห้าสี่สาม บอกว่าสเปอร์หน้าเสริมหน้าเป้ากลางรับเก่งๆที่มีอยู่คลาสบอลสู้ใครแทบไม่ได้เห็นด้วยเลยนะครับเห็นด้วยเลยนี่คือตำแหน่งที่เราต้องการนะครับคุณ เวสนารินรินนะครับบอกว่าซันนี่เล่นไม่ออกเลยโอ้น่าเห็นใจมากๆนะครับสภาพร่างกายแล้วก็ภาษากายไม่ดีเลยคุณโอลานนะครับบอกว่าอยากให้ถึงเกมอุ่นเครื่องกับปืนไวๆเดี๋ยวได้ลุ้นกันนะครับปลายเดือนนี้นะครับสิ้นเดือนนี้นะครับคุณณัฐพงศ์ครับบอกว่าคุณรุจใจวุสโควิดยิงสวยงามมากจับลุโควิดเล่นหน้าไปเลยต้องเสริมหน้าเป้าดีๆเข้ามาเห็นด้วยครับผมเห็นด้วยเรื่องหน้าเป้านะแต่ว่าวุสโควิดเล่นหลังก็ดีแล้วนะครับ คุณสุชาติสุดบอกว่าศูนย์หน้าสากกระเบือโซลังกี้ปล่อย ใจเย็นครับใจเย็นเดี๋ยวให้เขาจับจังหวะก่อนนะเพิ่งเพิ่งรวมทีมกันนะครับคุณจงรักบอกว่าคิดไม่ถึงว่าคูดูจะเล่นได้ดีขนาดนี้ขอชมเลยเป็นการส่วนตัวซื้อมาถูกครับ ในตอนนี้มาเป็นตัวจริงได้เลยแน่นอนฮะฟอร์มอย่างนี้นะครับเราไม่มีนักเตะแบบนี้อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับด้วยจังหวะการเล่นที่อันตรายมีวิสัยทัศน์นะครับ แล้วก็คลาสบอลการคลึงบอลหลอกล่อเหมือนอย่างที่โทมัสแฟรงค์พูดเลยว่า คู่แข่งเนี่ยจับทางไม่ได้หรอกนะครับก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันว่าเจอกับทีมที่คู่ต่อสู้ที่มันแข็งกว่านี้เหนียวกว่านี้จะเป็นยังไงนะครับก็ลุ้นกันไปแต่ละ step ละกันนะครับขอบคุณนะฮะที่ติดตามกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทั้งช่อง YouTube ที่ชื่อ OFFSIDE แล้วก็แฟนเพจ Facebook ชื่อ OFFSIDE เหมือนกันด้วยนะครับก็เข้าไปติดตามกันทั้งสองช่องทางเลยก็แล้วกันนะครับมี Breaking News มีข่าวคราวให้ได้ติดตามกันนะครับเกี่ยวกับสเปอร์นี่แหละแล้วก็แวดวงลูกหนังโลกของเรานะครับมาพูดคุยมาม่วนจอยมาสนุกสนานกันได้แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ